ทุกคนดูไม่รู้บ้านเรามีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้มาถึงบ้านแล้วก็มีป้ายขาวๆจากทีมงานแล้วเหรอ
อ๋อ
น่ารักจุง มายืนรอแบบเหมือนรับ <laughs> รับเสด็จ พ่ออย่าหายเด้อ
หายหยา
บอสเพิ่งตื่น
อีหยังนั่นโอ๊ย
เขาเวลคัม
โอ้ยสะพ่อคุณว่าหอดนี่โทรบอกในเด้อว่าซัน
อยู่ทำ
ที่มายืนตาแดดให้หยังคะ
แต่แม่ก่อน บู
อุ้ยเลิศ
ย
น้ำหมูว่านอีหลี เอาแต่ต่อแซ่สวัสดีค่ะ อุ้ยคือน่ารักแท้
บูย
น่ารัก เปิดไหมมด
สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผมป้าดอันนี้คือ คุณมีชีวิตรอดป่ะครับนี่ ใครรอดอะไรมั้งนี่ เขาใกล้ได้อยู่เด้อเขาใกล้ได้อยู่
มาเด้อขวัญเอ้ยกลับมาเด้อ
เขาใกล้ได้แล้วครับเออ เขาปลอดภัยกันแล้วเนาะ ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ครับผมปลอดภัยแล้ว
เป็นไงฮะอยู่
ถ้าพาเก็บให้มันมันไม่ยืนกันแล้วสิพากันขนของหนีสมบัติสันดอก
บอเด้อ
บรรยากาศ
อันนี้ของใคร
ทีมงานมาตอนรับนะฮะผมป้าพอตอดมาได้กลับบ้านแล้วมาเนี่ย
บ่ครับสองต่อยังมีชีวิตรอดอยู่
รอดใช่ไหมครับ
ก็กลับกับหัวหน้านี่ละ
โอเค
สัมภาษณ์หน่อยค่ะบอส
จ้า
ร้องไห้แล้วตอนนั้นอ่ะ
ร้องไห้เหรอ ให้แค่ยังล่ะแม่
เนี่ย
ขอบคุณหลายๆทุกคนเด้อที่มาต้อนรับอย่างดีจ้า รอดอยู่ปลอดภัยอยู่ โอ้ยหัว
แม่แอนวางมาแล้วหนึ่ง
ปลาขึ้นบ้านขึ้นท้อง โอ้ลืมกระเป๋า ไม่ปอให้แค่ยัง ฮะ ทีมงานมารับมาเต็ม หน้าบ้านเลยพี่น้อง น้ำตาลงน้ำตาไหล มาถึงหน้าบ้านแล้วนะฮะผมกะเดี๋ยวสิไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าออกนะฮะผมเปลี่ยนเสื้อผ้าออกแล้วก็เอ่อ พักผ่อนนิดหน่อยนะฮะผมแล้วก็จะไปรับนาริตะกันนะจ๊ะเดี๋ยวอาบน้ำก่อนพี่น้องอืมอาบน้ำเก็บของเก็บหยัง ชำระร่างก่อนนะครับผมโอเคจ้า ปลื้มปีติบ้านแสงทองฟินแลนด์พร้อมทำการแสดงพร้อมลุยต่อแล้วนะจ๊ะ